สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่ หกร้อยยี่สิบเก้าค่ะพี่ๆขาหกสองเก้านะคะ ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่องพระบ้านทั่วไป เก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ หนึ่งชุดนะคะพี่ๆค่ะวันนี้ได้มาสามสิบรายการนะคะพี่ๆนะโทรทักไลน์ได้เลยค่ะพี่ขา ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ ส่งฟรีมีปลายทางปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่ๆขาชอบรายการไหนสนใจรายการไหนโทรทักไลน์หาน้องราพีได้เลยนะคะพี่ๆขา ก่อนรับชมคลิปนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยค่ะหนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นรอบเช้าเริ่มต้นลงคลิปเก้าโมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิปห้าโมงเย็นนะคะพี่ขาวันนี้มาสายนะพี่นะกับขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะพี่ๆขารายการที่หนึ่งค่ะเป็นเหรียญขวัญถุงเหรียญหนึ่งบาทของ รัชกาลที่เก้านะคะพี่ขามีตอกโค้ดนะคะเป็นโค้ดศาลาของหลวงปู่ทิมค่ะพี่ขา เป็นเหรียญขวัญถุงหนึ่งบาทหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขา ปีพศสองพันห้าร้อยห้านะคะสามร้อยบาทนะพี่นะหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่พี่ขารายการที่สองค่ะ เป็นเหรียญขวัญถุงเช่นกันค่ะพี่ขาองค์นี้จะต่อโค้ดบางพัดนะคะพี่ขาอวบางพัดนะพี่นะเหรียญขวัญถุงรัชกาลที่เก้าค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะองค์นี้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้ค่ะปีศูนย์ห้าค่ะพี่ขา เปิดให้พี่ๆที่ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่พี่ขารายการที่สามเป็นพระเปิมค่ะ รายการที่สามเป็นพระเปิมเนื้อดินเก่าค่ะ มาในเลี่ยมสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะรายการที่สี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ หลวงพ่อคูณรุ่นพิเศษปีหนึ่งเจ็ดวัดบ้านไร่นะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจ้ะรายการที่ห้าเป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันรุ่นแรกจ้ะ ด้านหลังเป็นยันนะคะพี่ขามียันแปดทิศแบบนี้นะพี่นะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่หกค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ หลวงพ่อเงินปีหนึ่งหกวัดดอนยายหอมนะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมค่ะ เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเก่าสวยนะพี่นะสามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะแปดเป็นจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะ จอบหลวงพ่อไปสองสี่เจ็ดแปดวัดกำแพงค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญฉลุรัชกาลที่ห้าค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนแบบนี้ค่ะ เป็นเหรียญฉลุนะคะพี่ขาสามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะสิบเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนแบบนี้ค่ะมาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ขา อ่ะสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ สิบเอ็ดเป็นพระศิวลีค่ะพี่ขา ด้านหลังมียันแบบนี้ค่ะ เป็นพระศิวลีเนื้อผงหลังยันแบบนี้นะคะพี่ขาสวยนะคะพี่นะสามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สิบสองเป็นพระปิดตาค่ะ สิบสองเป็นพระปิดตาหลังยันแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ สิบสามเป็นเหรียญหลวงปู่เสาค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่มั่นนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสาค่ะพี่ขาสามร้อยบาทจ้ะสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีนะพี่นะสิบสี่ค่ะพี่ขาเป็นเต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะ รุ่นสามรวยค่ะพี่ขาเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นสามรวยวัดไร่แตงทองค่ะสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะสิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ เหรียญเก่าแบบนี้ค่ะพี่ขาปีศูนย์หกนะคะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะสิบหกเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดค่ะ เสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ค่ะพี่ขามีหมายเลขด้านล่างนะคะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ขาสิบเจ็ดเป็นพระศิวลีค่ะเป็นเนื้อดินนะคะพี่ขา มาพร้อมเลี่ยมเก่าๆด้านหลังเป็นนางกวักเงินไหลนองทองไหลมาค้าขายร่ำรวยนะคะพี่ขานี่เลยค่ะสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะสิบแปดเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรสองสี่หกศูนย์ค่ะ ด้านหลังนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ขามาพร้อมเลี่ยมนะคะพี่ขา สิบเก้าค่ะพี่ขาจะเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะ เป็นหลวงพ่อโสธรเนื้อกระเบื้องหลังคาโบสถ์ค่ะ สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบเป็นหลวงพ่อโสธรค่ะพี่ขาเป็นเนื้อผงนะ สมเด็จหลวงพ่อโสธรเนื้อผงด้านหลังมียันมาพร้อมเลี่ยมเก่าค่ะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบเอ็ดเป็นพระแก้วมรกตค่ะพี่ขาพระแก้วมรกตทรงเครื่องฤดูหนาวค่ะ นี่ สามร้อยบาทนะคะ สององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ ยี่สิบสองค่ะพี่ขาเป็นพระ เป็นพระกิ่งนะคะพี่ขา หลวงปู่สวงค่ะ มีต่อโค้ดด้านล่างด้วยค่ะ สามร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสามค่ะเป็นขุนแผนค่ะ ขุนแผนหลวงปู่ทิมฝังตะกรุดหนึ่งดอกด้านหลังนะคะสามร้อยบาทมีเกศาด้วยค่ะ ยี่สิบสี่เป็นหลวงพ่อ ฤาษีลิงดำค่ะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงปีสองหนึ่งค่ะ ด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะยี่สิบห้าเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างค่ะ เก่าสวยนะคะสามร้อยบาทจ้ะสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรียี่สิบหกเป็นพ่อกลั่นค่ะสองสี่หกเก้านะคะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นสองสี่หกเก้า สามร้อยบาทจ้ะสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรีค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นสมเด็จเก่าแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทนะคะสององค์ห้าร้อยบาทยี่สิบแปดสมเด็จเก่าค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่ขาสององค์ห้าร้อยบาทจัดส่งฟรียี่สิบเก้าค่ะเป็นสมเด็จนะคะพี่ขามีคาบกุแบบนี้ค่ะ สามสิบเป็นสมเด็จเกศชโย โอเคนะคะพี่พี่ขาวันนี้น้องรพีได้มาสามสิบรายการนะพี่นะมาช้าหน่อยค่ะพี่ขากราบขอโทษขออภัยพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ขาโทรทักไลน์เลยจ้ะพี่จ๋าศูนย์เก้าเก้าค่ะศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่งศูนย์เก้าสองห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ